สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ที่ช่องเบิร์ดเก๋งสวยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับผมที่กำลังตามหายาริสตัวท็อปสีเทาดำสภาพสวยเกรด A แบบนี้อยู่นะครับผมวันนี้เบิร์ดเอามาให้รับชมกันแล้วนะครับคันนี้เป็น Yaris 1.2G ตัวท็อปนะครับมาในโฉมปี 13 นะครับที่สำคัญจุดเด่นของคันนี้เลขไมล์เพียง 75,000 เท่านั้นครับไมล์น้อยนะปี 13 และราคาเพียง 329,000 บาทเท่านั้นครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์สามารถจัดเต็มได้เลยครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่รับชมอยู่นะครับผมเบิร์ดฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ครับผมเป็นกำลังใจให้เบิร์ดแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปรถเก๋งสวยๆแบบนี้ในคลิปถัดไปนะครับไปครับเดี๋ยวเบิร์ดพาไปดูรายละเอียดคันนี้กันนะครับว่าสวยและคุ้มค่าคุ้มราคากับราคา 329,000 บาทยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับไป นี่นะครับหน้ากระจังนะยาริสตัวนี้นะเป็นเครื่อง 1,200 นะต้องบอกก่อนเป็น 1,200 4 สูบนะคันนี้ได้หน้ากระจังสวยๆสีบอลแบบนี้เลยนะเป็นเส้นหนวดกุ้งยาวลงมาด้านล่างเลยนะครับตัวนี้ วัสดุครับผมช่องลมนะด้านล่างนะครับผมวัสดุพลาสติกสีดำนะไม่แตกไม่หักไม่ซีดนะสภาพสวยนะเดี่ยมสันกันชนสวยมากนะตัวนี้ นี่เห็นไหมครับโคมไฟให้ดูโคมไฟต่อ โคมไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผมเลนไฟไร้คราบเหลืองเลยนะครับผมสภาพสวยนะโปรเจคเตอร์นะลำแสงส่องสว่างตอนกลางคืนค่อนข้างจะชัดเจนมากๆนะตัวนี้ นี่โปรเจคเตอร์โคมสวยๆเลยครับผม ไฟตัดหมอกมาให้แล้วครับผมแต่เป็นฮาโลเจนนะตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกธรรมดาครับผมแล้วก็ที่ครอบไฟตัดหมอกนะครับเป็นพลาสติกสีดำด้านแบบนี้เลยนะบิวติดมากับกันชนหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้สีสวยนะใครที่ชอบสีแบบไม่ชอบดำนะไม่ชอบสว่างนะชอบสีโทนเข้มๆนะคันนี้ผมบอกก่อนเลยนะตอบโจทย์แน่นอนครับผม นี่นะครับใครที่ถูกใจคันนี้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับสามารถโทรหรือไลน์มาสอบถามเบอร์ได้เลยนะครับที่เบอร์ 0955834840 นะครับผมอยู่จังหวัดไหนก็ซื้อได้นะครับผมเบิร์ดมีบริการรับจองออนไลน์เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีบริการ ไฟแนนซ์นะนัดเซ็นให้ถึงบ้านเลยครับผมทั่วประเทศนะถ้าไม่สะดวกมารับรถก็เรามีรถสไลด์ไปส่งให้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าต้องการมาดูรถคันนี้ตัวจริงครับผมสามารถมาหาเบอร์ได้เลยครับที่สนุ๊กคาร์นะอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะครับผมอยู่ข้างติดถนนใหญ่ร่มเกล้าเลยครับย่านมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ เนี่ยครับผิวพรรณดีบอดี้สวยนะคันนี้นะเป็นรถอีโคคาร์อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองไม่ต้องพูดถึงนะเขาประหยัดน้ำมันอยู่แล้วตัวนี้นะครับ นี่ครับผมกันชนหน้านะแนบชิดติดสนิทเลยนะไม่มีอ้าไม่มีเพเยอเลยครับผมตัวนี้ แม็กเดิมๆนะอัลลอยแท้โรงงานขนาด15ได้ยางแมสซิสเรียบร้อย นะครับยางปี17นะครับผมตัวนี้ แต่ไม่เป็นไรครับผมเรื่องยางนะออกรถกับผมกับเบิร์ดนะเดี๋ยวเบิร์ดดูแลให้นะเรื่องยางไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ โอเค ช่วงล่างนะโช้คสปริงเดิมครับผมไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะครับดูนะซุ้มล้อนะ หมุดเหมิดยึดครบหมดเลยนะสภาพสวยเดิม คันนี้เจ้าของคันเดิมติดคิ้วกันกระแทกประตูข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยสีเทาดำนะคันนี้นะเห็นไหมครับรอยรักยิ้มรอยถลอกขีดข่วนนะแทบไม่มีนะมองไม่เห็นเลยอย่าใช้คำว่าแทบไม่มีครับไม่มีเลยดีกว่านะครับพี่ๆคันนี้ตัวท็อปนะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วครับเป็นสีเทาดำสีเดียวกับตัวรถนะครับ คิ้วรีดน้ำครับผมขอบยางนะสีดำด้านล่างเห็นไหมครับ ไม่ซีดเลยครับผมตัวนี้นะ เดินเส้นตรงๆไม่มีอ้ามไม่มีเพเยอเลยครับผมสภาพใหม่ครับเจ้าของคนเดิมดูแลรักษารถดีนะไม่ค่อยตากแดดด้วยที่สำคัญคันนี้ไมล์ 75,000 เองครับ เห็นไหมครับมือจับนะครับผมตัวประตูนะเป็นโครเมียมเรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับเป็นระบบ Push Start Smart Key เรียบร้อยแล้วนะนี่นะครับระบบ Toyota Auto Alarm ตัวนี้เป็นระบบกันขโมยที่ติดมากับตัวรถนะครับผม คันนี้ติดคิ้วกันสาดข้างมาให้แล้ว4ชิ้นนะครับได้เป็นฟิล์มใสนะตัวนี้ ติดฟิล์มให้นะครับแต่เปอร์เซ็นต์น่าจะเป็นประมาณ 40% นะตัวนี้ออกใสๆเลยนะครับผม สักครู่นะติดฟิล์มมาไหมเนี่ยคันนี้ติดนะแต่ออกฟิล์มออกใสๆหน่อยนะตัวนี้นะครับ มาครับเบาะนะเป็นเบาะเดิมๆแท้โรงงานเลยนะสภาพแบบ ไม่ต่างกับป้ายแดงกันนะครับเบาะนะเบาะผ้าครับผมตัวนี้นะเดินด้ายสีส้มนะครับผมตรงกลางก็จะเดินเป็นแถบสีส้มแบบนี้นะครับเป็นด้ายส้มรูดลงมายาวเลยนะ ปีกเบาะสันเบาะสภาพใหม่นะครับผมไม่มีรอยขาดรอยขีดข่วนเลยนะเจ้าของคันเดิมเขาดูแลดีมากนะรถคันนี้ เราให้ดูตะเข็บกันชัดๆดีกว่านะครับ ตะเข็บเดินด้ายสีส้มครับผมไม่มีแตกเลยนะตัวนี้ ไม่มีปริเลยนะครับ สภาพเบาะตรงนี้นะครับผมเป็นรอยนั่งเล็กน้อยครับผมตามการใช้งานครับผมตัวนี้ ฐานเบาะใหม่ๆครับผมเป็นเบาะไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับตัวยาริสนะครับตัวท็อปจะเป็นเบาะปรับมือนะครับผมตัวนี้ ภายในกว้างขวางมากนะยาริส5ประตูขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูนะครับให้ดูกุญแจก่อน นี่นะครับกุญแจจะเป็น keyless แบบนี้นะครับผมเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ททีเดียวนะครับ โอเค ยังไงครับเลขไมล์นะครับผมมาที่ผมนะไม่มีกลับไม่มีกอแน่นอนครับผม 75,094 นะไมล์แท้ครับผมตัวนี้นะ หน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นแบบนี้นะครับผม โอ้แอร์เย็นมากเลยนะตัวนี้คอนโซลครับผมดูนะ คอนโซลสภาพใหม่ๆครับผมไม่มีคราบสกอตเทปคราบขาตั้งกล้องใดๆทั้งสิ้น นะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับตัวนี้ นี่ครับตัวนี้จะเป็นที่เล่น FM ปกตินะครับตัวจอจะไม่ได้มีกล้องมองถอยนะครับยาริสนะปี13ตัวท็อปยังเป็นหน้าจอแบบนี้อยู่นะครับผมที่เสียบ USB เสียบต่อสายโทรศัพท์ตรงนี้นะครับ หน้ากากคอนโซลกลางสภาพสวยใหม่ไร้ริ้วรอยครับผมช่องลมแอร์ต่างๆสภาพสมบูรณ์หมดนะครับ ได้เป็นแอร์ออโต้แล้วนะครับยาริสตัวท็อปนะนี่ไฟตัดหมอกนะเดิมไม่มีติดมากับรถแต่ว่า สู่เขาติดเพิ่มมาให้นะครับตัวนี้ ฐานเกียร์สีบรอนซ์ครับผมเกียร์ขั้นบันไดออโต้สภาพสวยๆนะ หนังหุ้มเบรกมือสภาพสวยใหม่เช่นกันนะครับตัวนี้นี่แอร์ออโต้เย็นมากตัวนี้ โอเคตัวนี้ยังมีคู่มืออยู่นะครับ นี่คู่มือรถยาริสอยู่นะ พวงมาลัยครับผมตัวนี้ครับผมปรับเสียงลดเสียงได้เรียบร้อยครับผมตัวนี้นะสภาพใหม่ครับผมสรุปสภาพใหม่ตัวนี้นะแล้วก็ได้เป็นตัว กระจกนะปรับพับเก็บไฟฟ้าแล้วนะครับการปรับตำแหน่งทิศทางก็เป็นไฟฟ้าแล้วเช่นกันนะครับผมตัวนี้ นี่ที่วางแก้วครับผม เป็นรถอีโคคาร์นะครับผมเครื่อง 1,200 แต่เป็นเครื่อง4สูบนะน่าใช้มากครับผมประหยัดน้ำมันจริงๆนะคันนี้ครับผม กระจกครับผมเป็นไฟฟ้าแล้วทั้งหมด4บานนะครับแต่ได้ออโต้เฉพาะบานหน้านะครับอยากให้ดูแผงประตูข้างสักครู่นะครับ แผงประตูข้างครับผมสภาพใหม่นะตัวนี้สภาพไม่เก่าเลยครับผม นะครับโครงสร้างนะสีเทาหลังเก๋งนะสีเทาสวยๆครับผมเทาดำนะ นี่ครับหัวน็อตสวยๆเลยนะครับผม มั่นใจได้ครับพี่ๆนะรถคันนี้เป็นรถมือสองที่คัดเกรด A นะครับผมรับประกันได้ครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนครับผมจมน้ำไฟไหม้ไม่มีครับผมสำเนาเล่มไม่สูญหายซื้อขายโอนได้ปกติครับผม รถเกรด A นะครับคันนี้นะ เบาะหลังนะครับผมสภาพใหม่เช่นกันนะเบาะผ้านะเดินได้สีส้มนะใหม่ๆใหญ่ๆกว้างๆเลยนะครับผมให้ดูนะให้ดูเบาะดูตะเข็บนะ นี่ ตอนนั้นเกรดยาริสนะครับผมเป็นตัวท็อปตัว G ครับผมยังไม่ใช่เบาะหนังนะครับ ผ้ายางมีมาให้แล้วทั้งหมด4ชิ้นนะครับหน้า2หลัง2นะนี่ที่วางแก้วครับผมฝ้าเพดานนะครับสีดำนะไม่มีคราบรอยเจิมนะครับผมคราบขาดหรือรอยขาดต่างๆนะครับไม่มีนะสภาพใหม่นะ เห็นไหมครับไม่มีคราบสกปรกนะสีดำ แทบมองไม่เห็นรอยเลยนะเพราะว่าสีดำจะดูแลรักษาง่ายกว่าพวกสีเบจนะครับตัวนี้ แล้วก็เบาะตัวนี้นะครับผมพับได้นะ แบ่งออกเป็น 40-60 นะครับเดี๋ยวพาไปดูท้ายสักครู่นะ อ่ะดูล้อหลังกันบ้าง ล้อแม็กหลังครับผมสภาพนะสวยๆเหมือนกันนะตัวนี้เป็นข้างหน้าดิกข้างหลังเป็นดัมอยู่นะครับตัวยาริสนะฮะ เห็นไหมครับสภาพกันชนท้ายแนบชิดติดสนิทนะฮะไม่มีอ้าไม่มีเพเยอครับโครงสร้างเดิมแน่นอนนะ ดูผิวพรรณนะ body นะจากด้านขวานะนี่ สีดุๆเลยตัวนี้ เลนไฟท้ายครับผมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะไม่มีริ้วรอยร่องรอยขีดข่วนเลยครับผมสภาพใหม่นะ สัญลักษณ์เกรดรุ่นตัว G ติดครบครับผมคิ้วท้ายลากยาวไปเลยนะเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะครับผมถ้าเป็นพวกตัวเริ่มต้นจะเป็นสีอาจจะเป็นวัสดุพลาสติกสีดำธรรมดานะตัวนี้เป็นตัวท็อปเขาใส่โครเมียมมาให้เลยนะครับผม โลโก้ยาริสติดมาครบนะครับผม เลนไฟท้ายสองข้างสวยใหม่นะฮะนี่ให้ดู body ฝั่งนี้นะ 329,000 บาทนะสภาพนี้ไม่แพงแน่นอนครับมั่นใจได้นะเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มนะโทรหาเบิร์ดได้เลยครับที่เบอร์ 0955834840 นะฮะ นี่ตรงนี้แกะออกได้เหมือนกันนะครับผม ถ้าไม่ใช้แกะออกได้นะครับนี่แกะให้ดูนะ สักครู่นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าแกะแล้วจะเป็นโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ตัวนี้แกะออกมาได้นะพี่ พี่ดูนะภายในกว้างจริงเดี๋ยวพับเบาะให้ดู ตรงนี้ครับพับกดตรงนี้นะครับแล้วก็พับลงไป นี่ครับเบาะถ้าพับเรียบเป็นแบบนี้ครับผมถ้าถามว่าเก็บของได้เยอะไหมเก็บของได้เยอะแน่นอนครับตัวนี้ นะเบาะพับได้ครับผม40-60นะฮะ นี่สภาพนะท้ายสวยๆเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันดีกว่าว่ามียางอะไหล่ไหมคันนี้นะครับ ยางอะไหล่มีมาให้แล้วครับผมนี่ถุงแม่แรงเครื่องมือพร้อมเลยนะ ซีลเดิมครับดูได้นะครับผมรถสวยจริงนะคันนี้รับประกันเลยนะโครงสร้างเดิมครับผม นี่หัวน็อตท้ายนะสวยๆเลยนะครับ โอเคครับใครที่สนใจ Toyota Yaris 1.2G ตัวท็อปคันนี้นะสามารถโทรหรือไลน์มาสอบถามเบอร์ได้นะครับที่เบอร์ 095-583-4840 นะครับแต่ถ้าไม่รีบดูให้จบคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวเบิร์ตจะพาชมห้องเครื่องด้วยนะครับ นี่ครับแนบชิดติดสนิทหมดเลยกันชนท้าย แม็กนะหลังซ้าย สีบอลนะ สภาพนี้นะครับผมซื้อไปใช้งานได้ยาวๆเลยครับผมเติมน้ำมันขับอย่างเดียวครับผมเรื่องยางเรื่องน้ำมันเครื่องของเหลวเดี๋ยวเบิร์ตดูแลให้นะครับไม่ต้องห่วง โครเมียมเงาๆเลยครับผมมือจับประตู ขออนุญาตเอาเบาะนะฝั่งซ้ายขึ้นให้ดูนิดนึงนะให้ดูความใหม่ของเบาะนะครับ นี่ได้ตะเข็บนะ เดินเป็นด้ายส้มแบบนี้เลยนะหรือถ้าใครไม่ชอบเบาะผ้านะครับผมซื้อไปนะสามารถไปเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ นะครับนี่สี พื้นผิวสวยครับสีเทาดำ มีสครับเพจให้ด้วยครับผมตัวนี้ แผงประตูด้านข้างดูใหม่อยู่เลยครับผม คิ้วรีดน้ำครับผมขอบประตูสีดำนะนี่เห็นไหมครับ สวยเลยนะคันนี้ มาครับผมมาดู body ฝั่งนี้กันบ้างนะนี่ เบาะให้ดูฝั่งนี้กันใกล้ๆเลยนะฝั่งคนนั่ง สภาพแบบ ไม่ต่างอะไรจากป้ายแดงเลยนะครับผมถ้าไม่มีแบบว่ารอยนั่งตรงนี้นะ เนี่ยที่เป็นรอยยับรอยย่นนิดนึงนะครับผมสภาพป้ายแดงเลยนะ โดยรวมภายในเบิร์ดให้ 95% ครับคันนี้สภาพสวยใหม่นะฮะราคา 329,000 บาทได้ตัวท็อปปี 13 แบบนี้ไปขับไม่แพงแน่นอนครับ นี่นะหัวน็อตนะสวยๆเลยนะครับผม แผ่นเพจติดครบนะครับผมเห็นไหมครับรถปี 13 ครับผมบอกโมเดลรถเลยตัวถังรถอะไรทุกอย่างครบหมดเลยนะครับผมตัวนี้นะผลิตปลายปี 13 แล้วนะครับคันนี้ คิ้วกันสาดข้างติดมาให้แล้วนะครับผมทั้งหมด 4 ด้านเลยนะครับผม มาครับก่อนมาชมห้องเครื่องครับผมเบิร์ดฝากด้วยครับผมใครกำลังชมอยู่นะครับพี่ๆคนไหนกำลังชมอยู่นะครับเบิร์ดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมกดติดตามเบิร์ดเป็นกำลังใจให้เบิร์ดด้วยนะครับผมไปครับชมห้องเครื่องกันต่อเลย ใครสนใจคันนี้นะโทรหาเบิร์ดได้เลยครับ อยู่ไม่นานแน่นอนครับผมสภาพตัวท็อป 329,000 บาท นะครับซื้อไปใช้งานยังไปต่อได้ยาวครับผมเชื่อผมนะ โอเคขออนุญาตวางมือถือสักครู่นะครับ มาครับผมเดี๋ยวเบิร์ตจะอธิบายรายละเอียดตัวเครื่องยนต์ให้ฟังนะครับ ว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์อะไรนะครับผมตัวนี้ สังเกตไหมครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ใหม่ๆนะครับ ผมดำๆแบบนี้นะเป็นเครื่องยนต์ Eco Car 1,200นะ4สูบนะเห็นไหมครับ เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ ส่วนมาก Eco Car ทั่วไปจะเป็น3สูบ14วาล์วนะ แต่ที่เบิร์ตเปิดให้ดูตัวนี้เป็นเครื่อง1,200 4สูบ16วาล์วครับผม ขึ้นเหนือลงใต้ได้หมดนะครับ ใช้งานที่ไหนก็เหมาะนะครับ ผมกับทุกสถานการณ์เลยนะครับ นี่ครับสติกเกอร์มอกติดครบนะครับผมเห็นไหมครับเบ้าโช้คนะตัวนี้เม็ดอาร์ตเรียงกลมคมสวยเลยนะ ให้ดูนะ body สวยนะคันนี้หัวน็อตสวยๆเลยนะ ไล่มาที่คานครับผมคานตรงๆเดิมๆนะ ไม่มีคดไม่มีงอครับผมดูนะ สภาพเครื่องแห้งสนิทเลยครับ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะครับผมตัวนี้ นะใครเห็นคราบน้ำมันสามารถแคปหน้าจอส่งมาให้เบิร์ดได้เลยนะครับผมตัวนี้ สภาพสวยครับนะครับ คานสวยๆนะ ใครตามหาอยู่ไม่ผิดหวังครับผม นี่เบ้าโช้คนะ เม็ดอาร์ตเรียงกลมคมสวยเลย หัวนน็อตสวยหมดนะครับ ฝากระโปรงนะ แท้เดิมโรงงานแน่นอนครับผมฉลากคำเตือนทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยครับผมตัวนี้นะ แผงกันความร้อนนะครับผมสภาพใหม่มากนะ สภาพใหม่ นะฮะ นี่ครับโลโก้โตโยต้ายังปั๊มอยู่เลยครับ แท้เดิมโรงงานแน่นอน นี่ดูแผงด้านในนะ สภาพ เราถ่ายให้ดูกันเห็นๆก็จะแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ ใครกำลังตามหารถใช้ช่วงปีใหม่อยู่นะครับผมตัวนี้นะครับ Yaris 1.2G เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายแน่นอนนะคันนี้ โทรหรือไลน์มาสอบถามเบิร์ตก่อนได้นะครับ ที่เบอร์ 095-583-4840 นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ครับผมเบิร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับรถ Eco Car 1.2G นะ ตัวท็อปคันนี้นะ ในราคาเบาๆคันนี้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับผมใครอยากได้รุ่นไหนครับผมที่เบิร์ตยังไม่เคยรีวิวผ่านช่องนะครับผมคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวเบิร์ตจะหามารีวิวให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมเบิร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆนะครับ สวัสดีครับผม